ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติให้ระงับการปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมระหว่างไทยกัมพูชาและยุติการส่งตัวเชลยศึกโดยวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจะชี้แจงท่าทีของไทยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คณะทูตต่างประเทศได้รับทราบ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.มีมติให้ระงับการปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ระหว่างไทยและกัมพูชาไว้ก่อนและยุติการส่งเชลยศึกให้กับฝ่ายกัมพูชาเป็นการยกระดับมาตรการจากฝ่ายไทยพร้อมย้ำถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีสองระดับคือระดับหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่มีขีดความสามารถในการเก็บกู้ได้เองและการเก็บกู้โดยหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกองทัพไทยรับผิดชอบเก็บกู้ในห้าพื้นที่ขณะนี้ได้ดำเนินการเก็บกู้ไปแล้วสี่พื้นที่เหลืออีกหนึ่งพื้นที่กัมพูชายังไม่ตอบรับไทยจะดำเนินการเข้าไปเก็บกู้ทันทีโดยยืนยันว่าหากกัมพูชามีการรื้อรั้วลวดหนามและวางกับระเบิดอีกไทยมีกฎการใช้กำลังตามขั้นตอนและจะไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นทั้งจากกระทรวงกลาโหมและการประชุม จี บี ซี แต่ในการพูดคุยระหว่างประเทศมีกระบวนการที่เป็นสากลอยู่
เราระงับการปฏิบัติตาม Joint Declaration แล้วก็เป็นการปฏิบัติการทางทหารนะครับในเขตอธิปไตยของไทยนะครับเรามีกฎการใช้กำลังอยู่นะครับว่าเข้ามาทำอะไรนะครับเตือนยิงนะครับยิงด้วยอาวุธเบายิงด้วยอาวุธหนักแต่ขอให้มั่นใจนะครับว่าหลังจากนี้แล้วการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับว่าให้สามารถดำเนินการได้ตามสถานการณ์ครับ
และเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการอินทุมานภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมกล่าวว่าเส้นทางสู่สันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาจบลงแล้วเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชาก่อนดังนั้นไทยจะไม่ปฏิบัติตามปฏิญญาทั้งสี่ข้อแล้วยืนยันจะไม่ยอมเสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามและจะวางตัวเป็นผู้กำหนดบทบาทอยู่เสมอโดยไม่จำเป็นต้องรายงานให้กับสักขีพยานในการลงนามปฏิญญาร่วมทราบทั้งมาเลเซียสหรัฐอเมริกาและอาเซียน
ประเทศไทยทำทุกอย่างตามข้อตกลง แล้วก็ความพยายามที่จะดึงให้มีความล่าช้าเกิดจากฝ่ายกัมพูชา นะครับ ประเทศไทยเราก็ยังใช้ความอดทน เรายังเชื่อมั่นว่าในการที่เรามีโลกทั้งใบเป็นพยาน มีประชาคมอาเซียนเป็นพยาน อย่างไรเสีย อาจจะช้าไปวันสองวัน ข้อตกลงจะได้รับการปฏิบัติ แต่วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ ในเมื่อไม่ใช่ก็ไม่มีข้อตกลง แล้วเราก็จะทำในสิ่งที่เราเห็นว่าเราต้องทำนะครับ
ด้านนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศตอกย้ำว่าการกระทำของฝ่ายกัมพูชาเป็นการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและยังเป็นการละเมิดพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาที่กัมพูชาเป็นรัฐภาคีสะท้อนถึงความไม่จริงใจระหว่างกันไทยจึงต้องระงับดำเนินการต่างๆร่วมกันรวมถึงการส่งเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด คนกลับประเทศพร้อมกันนี้ฝ่ายไทยเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการสามเรื่อง
ฝ่ายไทยจึงเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการสามเรื่อง หนึ่ง แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้ สอง ดำเนินการสอบสวนกรณีดังกล่าว สาม การดำเนินการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต ทั้งหมดนี้จะต้องให้ เอ โอ ที รับรู้และเข้าไปตรวจสอบด้วย ในห่วงนี้ฝ่ายไทยจะติดตามเพื่อประเมินท่าทีการตอบสนองของฝ่ายกัมพูชาก่อนที่จะพิจารณามาตรการอื่นๆของฝ่ายไทยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไป
และวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจะยื่นหนังสือประท้วงฝ่ายกัมพูชาอย่างเป็นทางการผ่านสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยรวมถึงยื่นหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติและประเทศญี่ปุ่นในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ ยี่สิบสอง พร้อมจัดบรรยายสรุปให้แก่คณะทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเพื่อชี้แจงท่าทีของไทยต่อเหตุการณ์นี้ ปฏิพล สัทธพรหมมารายงาน